นี่กบใส่อยู่ สองใบ
หืม
นี่กบใส่อยู่
บ่กบชายโยบ่
เออ เออ
ทำไมเขาเลือกกบชายโยกับผีน้อยนี่
เออนั่นนะ มันจะถือที่เขาบอกมัน
อืม
มื้อนี้
กบไซโยเลขอีหยัง
ยังว่าหนึ่งสองสามแปดศูนย์สาม
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
อืม
นี่สองใบ ต้องมีเงินทำได้หรอเว้ย เนี่ย
สมัยก่อนแล้วคนละใบก็ได้
มีเหลือสองใบ
ทำไมตาใจชอบกบชโยครับงวดนี้ครับ
จักเราว่ากบเสยโยเลย
มันจะโชคดีป่ะ
แต่บ่มักดอกเลยบ่มักเลย
อืม
เลยบ่มักมันเหลือกบเสยโยตัวหนึ่งก็เลยเอาไว้
แต่มากบ
มักกบเราว่าเราบอก
อ๋อ คือเขาให้เวลาซื้อลอตเตอรี่เขาจะมีอ่าหนึ่งผีน้อย
อืมพี่น้อย สองกบเสยโย
สองกบชโย นะมันก็เป็นการการการเสี่ยงโชคอีกแบบหนึ่งนะครับในส่วนนี้
เป็นแนวการเสี่ยงโชค
เนาะ ที่ว่าเราชอบเสี่ยงโชคอะไรก็บางคนความเชื่อแต่ละคนเนาะ เพราะว่าเขาว่าถ้ามีรูปกบมันก็จะอาจจะมีรางวัล อ่าไม่รู้ว่าเป็นรางวัลอะไรเนาะอาจจะเป็นเลขหน้าหมุนสองครั้งเลขหลังหมุนเลขท้ายหมุนสองครั้งหรือว่ารางวัลที่หนึ่ง หรือว่าเลขท้ายสองตัวนะครับ แต่ก็ลองดูครับเผื่อจะฟุกนะฮะ
อืม
ให้ลุงใจหาลอตเตอรี่อยู่ อดใจรอสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับนะ อันนี้ใส่เสื้อเหลืองซะด้วยนะครับ น้องกีบุรีรัมย์สวัสดีครับนะ นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ อืม
อืมแค่นี้นะ
แค่นี้เลย
อืม
เขียนข้างล่างให้น้อยตัวใหญ่ๆนั่น
ไหน
ข้างล่าง
แล้วข้างหลัง
ข้างล่างสุดเลยออกห่างๆหน่อยอ่าไปทางนู้น เออเขียนประจำงวดเลยวันที่ อ่า
อืมวันที่หนึ่ง
อืมเขียนเลยหนึ่งพ่อยอจัดให้มา สัตว์สัตว์ตัวใหญ่ๆด้วยไงไงก็บรรทัดในจักหน่อย อืมทำสองบรรทัดเลยสี่คู่เองนะท่านผู้ชมนะผมว่าลุงใจจะจับวินให้แล้วหลายๆท่านคงรอคอยว่ามันจะมาจริงไหม แต่มันก็ไม่แน่นะครับเผื่อจะโดนใจหลายๆท่านว่ามันจะมาไหมเผื่อ หลายๆท่านชอบนะได้ปากกาแดงเขียนซะด้วย เอาแค่สองตัวไปก่อน
แค่นี้แหละ งวดนี้
งวดนี้แค่นี้เลยบ่ลุง
อืม
มั่นใจอยู่เนาะ
มันใจอยู่
อืมงวดนี้มั่นใจว่ามันค่อนข้างที่จะ จุดจากน้องแคครับราชบุรีปทุมสวัสดีครับโอ้ดีใจกับลุงพ่อใหญ่ใจนะครับ งวดนี้ตั้งฉายาให้เป็นพ่อใหญ่ใจ นะ เรามาดูกัน อ่ะเดี๋ยวรอดูคู่
อืมปากกาปากกาบอกแล้ว
ครับอ้าว เขาไม่ให้เขียนบอกปากกาบอก
มีปากกา
ต้องไปดูปากกาก่อนครับนี่
นี่เลยสี่ตัวสองคู่
เลขสี่ตัวสองคู่
อืม
อืม สูตรนี้ก็ถือว่าผ่าน
เพื่อทิ้งท้าย เฮ็ดทิ้งท้ายงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกา
อืม ครับ
นะครับ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตาม บางที่อาจจะโชคดีเนาะ
ครับ
ในสูตรนี้ก็ได้
โอเคครับ อ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่า นะครับ
สี่โต้แหละเลขงวดนี้เนาะ
อ่า
เพราะมันเด่นอยู่แค่ หากับเก่าเนาะ
แต่ตัวไหนชอบที่สุดอ่ะ
มันก็มีอยู่หาสองนี่ก็ตัวหนึ่ง
เน้นๆเลยห้าสองบนหรือล่างพอได้ไหม
มักนี่มัก มักอยู่สามคู่เนี่ย
แค่นี้
อ่า การแม่นมันเบิ่นมันก็เก่าๆแค่นั้นแหละ
กันไว้เบิ้ล
อืมกันเบิ่นไว้ก็เก่าๆเพราะว่ามันเดินข้างบนมันเก่าข้างล่างมันเก่า
อืม ครับ คือ
สิบเก้าแล้วแล้วอีกสองสามมือก็ถึงมือออกแล้วนะครับ
ครับ
ก็ต้องมาเฮ็ดในมือวันพระมื้อนี้นะครับเพราะว่ามันเป็น
แมน
มือวันพระ อันที่เฮ็ดใกล้ก็คือจะหาซื้อบ่ได้เนาะ
ครับ
ก็ให้ไปพิจารณาบางทีมันอาจสิหลงเหลือ
ครับ
หลงเหลืออยู่ในแผงใดแผงหนึ่ง ลอตเตอรี่นะครับ ซึ่งให้ไว้เป็นแนวทางนะ
ครับ
ในงวดวันที่หนึ่งนี่นะครับ กันมักกะจัดนะครับไปหาซื้อตามแผงนะครับ
ห้าสองเก้า
อืม
ก็ง่ายๆมีสามหางเองนะลุงมีสามตัวแล้วก็สองตัวด้วยแค่นี้เอง
แค่นี้แหละ
อ่ามีห้ามีเก้ามีสองมีห้าสองมีเก้าสอง
แต่ว่า ตัวเด่นมันก็แค่นั้น
ถ้าเบิ้ลคือเก้าเก้า
แต่เอาตัวเบิ่นลงมานี่มันก็เป็นเก่าๆเนาะ
ใช่ครับ
มันก็มีหาเก่ากับหาสองนั่นน่ะ
ครับ แต่ถามว่าสูตรนี้มั่นใจหลายเด้อ
มันใจ
มั่นใจ ฟันธงไม่ต้องฟันธงนะพ่อใหญ่ใจครับสำหรับงวดนี้
อืม มันใจ
นะครับ นะ
เพราะว่ามันใจสูตรนี่
อ่า
มันก็เห็ดมามันออกตลอด
มันเข้า
มันเข่า
ใช่
มันจิเข่าตลอด
ครับ
เฮ็ดทิมทิมไว้ก็ได้นะครับ
อ่ะ ทิ้งท้ายไว้ตรงนี้เนาะตาใจหรือไง
อืม
อ่ะอาล่ำลาท่านผู้ชมก่อนครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชม นะครับ
ได้นะครับ คือมันได้เก้านะครับข้างบนนี่มีเก้านะครับข้างล่างก็เก้านะครับ ผมเลยเอาไปเฮ็ดตัวเด่นที่คลิปที่แล้วนะครับคลิป คลิปที่เฮ็ดที่แรกนะครับคือเอาเด่นตัวนี้นะครับก็ใส่กับเลขวิ่งนะครับ
ครับ
ของ
อ่า
ในสูตรที่แล้วนะครับ แต่ว่าสูตรนี้นะครับ เฮ็ดมามันก็บ่ค่อยพลาดนะครับ
ครับ
มันจะเข้าทุกงวดนะครับเฉพาะตัวเด่นของมันมีอยู่
อืม
งวดนี้ก็มีอยู่สี่โต้นะครับเนาะ สามโต้ ทั้งตัวบนอีกตัวหนึ่งรวมเป็นสี่โต้นี่แหละตัวเด่นมัน มาจับคู่นะครับคู่ได้ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ก็มีเก้าเก้านะครับเก้าสองนะครับ มีหาเก้าหาสองนะครับแค่นี้นะครับ
แค่นี้เลย
แค่นี้นะครับ
หลักไหนลุงบนหรือล่าง
ได้ทั้งล่างทั้งบนนะครับส่วนนี้มันเขาทั้งล่างทั้งบนนะครับ
เอาบนกับล่างไปเลย
ครับ
มันมีเลขสามหลักเองเนี่ยลุง
เออแค่นี้แหละตัวเด่นมันก็อยู่แค่นี้
อ่า มีเลขแค่สามหลักเองนะครับท่านผู้ชมครับ
แค่นี้
มีห้ามีเก้ามีสองถูกไหม
ถูกต้อง
อ่า ท่านผู้ชมเข้าใจใช่ไหมครับ
นี่เฮ็ดออกมานี่คือตัวเด่นตัวเด่นมันได้ออกมาเนี่ย
อืม ครับ
เป็นล่าง คือเก้าเก้านะครับเป็นเก้าเก้านะครับ
มีเบิ้ลพร้อมป่ะครับ
ถ้ามันเบิ่นมันก็คงสิเป็นเก้าเก้าเนาะ แล้วก็
อืม
เอาตัวเด่นไปใส่กับตัวนี้นะครับเป็นเก้าสองนะครับ
ครับ
เก้าเก้าเก้าสองนะครับ มีหาสองมีหามีหาเก้านะครับหาเก้าหาสองครับแค่นี้นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ลุง มั่นใจงวดนี้
ว่า ก็ว่าหาสิบหาสิบอยู่
แม่นที่อ่านบ่
อันนี้มันหาบ่มีอยู่ซื้อลอตเตอรี่อยู่นึงยังหาบ่มี
มันหมดใช่ไหมครับ
มันบ่หมดดอกมันต้องมีตกอยู่ในแผงใดแผงหนึ่งเท่านั้น ไอ้นี่ มันอาจารย์หลายมันมาร่างเขาเฮาเฮาหากบ่ได้ปล่อยงา